ทุกคน มีเรื่องอายจะอู้
อายก่อ
อายเจ้า ลืมจ่ายค่าไฟ เขาตัดไฟเปิ้นออก คือเปิ้นต้องมาถึงตี้ไหนก่อ
ก๋านไฟฟ้า
ก๋านไฟฟ้า หื้อจ่ายเงินเขา แล้วก็หื้อเขาเปิดไฟหื้อที บ่ใจ้ตี้บ่มีเงินจ่าย แต่ว่าลืม แล้วทีเม็ดลี่อาบน้ำอยู่เลย ไฟปิดไฟและแอร์ดับ ทุกอย่างว่าไฟปิดปั๊บ ชาร์จแบตก่อ คราวนี้แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ นี่ 16 แล้ว ชาร์จก็บ่ได้ ที่นี่ใช่ไหมคะ โอเค ขอบคุณนะคะ
ลงทางซ้ายนะครับ
ค่ะ ซ้าย ซ้าย เท่าไหร่คะ ไม่ถึง 200 หรอ
ไม่ถึง
120
102 บาท
หนูแค่มี 120 ขอบคุณนะคะ ไม่เอาทอนค่ะ โอเค ไป
อายก่อ
บ่ได้อาย มาเยียะหน้าตี้คนโตไป
วันนั้นแม่ถามถิ่น มานี่ก่อน วันนั้นแม่ถามตั๋วว่าถิ่นจ่ายก้าไฟหรือยัง ตั๋วรำคาญแม่ ตั๋วตัดบท ตั๋วบอกว่าจ่ายแล้ว
แม่ว่าถิ่นจ่ายไฟหนอครั้งแรก ครั้งสองจ่ายไฟหนอ อ้อ จ่ายแล้ว อุ้ย เงียบเต้า อู้ อย่างปะลำปะเหลีย แล้วคือในใจ๋ว่าจะจ่าย แล้วคือขี้คร้าน มันผ่านไปเรื่อยๆ แหมวันนึ่ง แหมวันนึ่ง ถึงเขาตัดไฟปั๊บ วางไฟทุกอย่าง
อาย
ทำไมต้องปาตัวเองมา
ไปเร็วๆ มันจะปิดบ่าย 2 แล้ว เร็วๆ
เออ นี่บอก
บ่าย 3 เออ อุ้ย มารอคิวผมนั่น พี่คะ จ่ายค่าไฟหน่อยค่ะ เดี๋ยว
หมายเลข A310 ที่ช่องบริการ 5 ค่ะ
ตั๋วต้องกดบัตรคิว
เปลี่ยนภาษาอังกฤษให้จิน
ภาษาอังกฤษ
อ่านมาได้
บัตรคิว
บัตรคิว This บัตรคิว
มาจ่ายค่าไฟ
บิล บิล บิล
เอาบิล
บิล บิล บิลให้เขา ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค ค่ะ
อายไหม
อายอยู่นิด
เออ นั่นแหละ ตัวเองเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบ ไม่ต้องอาย
ก็มีรายใหญ่สองคนเอง รายใหญ่ห้อง 8 ที่จะ
จ่ายออนไลน์ดีๆ ไม่ชอบเนาะ ต้องนั่งแท็กซี่มาครึ่งชั่วโมงมาจ่ายเองเนาะ ฮะ
ลืมอ่ะ
เมื่อไหร่จะจำเนาะ ลูกสาวฉัน
แม่
เชิญหมายเลข A311
เชิญหมายเลข A3
เชิญหมายเลข A315 ที่ช่องบริการ 4 ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยจะโอนก็ต้องโอนทีเดียว เป็นเงินสดก็ต้องเงินสดทีเดียว แต่ 40 บาท
แล้วถิ่นถามปี้เปิ้นจะเปิดไฟหื้อบ่าใด
พี่ แล้วจะเปิดไฟเมื่อไหร่
วันนี้หลัง 4 โมงเย็นไปแล้วค่ะ
หลัง 4 โมงเย็น
เงินสดเหรอคะ
863 บาท
กี่โมงนะ หลัง 4 โมงเย็นนะ
4 ชั่วโมงอะแม่ หนูต้องทำอะไร
4 ชั่วโมงที่ไหน ตอนนี้ 2 โมงครึ่งแล้ว
ไม่ 2 โมงกี่โมงแม่ อันนี้ยังไม่ถึงบ่าย
เชิญหมายเลข A3
หนูต้องทำอะไร
16
กี่โมงเขาเปิดไฟคะ หลังบ่าย หลัง 4 โมง
บ่าย 4 โมงเย็น
ขอบคุณนะคะ นี่เราเสียเวลามาก
อันบ่หลาบตั๋วอันน่ะติ๋น
What is it? แม่ ถ้าอยากด่าลูกอะ พูดอะไรก็พูดมาเลย บอกแล้วสำนักงาน ไอ พูดเลย
บ่ด่า เรามารำคาญ
พูดเลย ไป พูดอีก อีก เอาอีก
เนี่ยอย่างได้ละ ตอนนี้ไปเร็วๆ ต้องรอถึง 4 โมง ไปเร็วๆ
4 ชั่วโมง แม่อยากซื้ออะไรไหม
ไปกินข้าวก่อน หิวข้าว